ค่อนข้างลงไปเหมือนกันลงไปเยอะเหมือนกันลงไปเนี่ยถึง สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วพอเราเปิด run bot นะฮะขึ้นมามันก็ take profit take profit ใหญ่เลยนะครับ take profit ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นชั้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ลงมาเก็บต่อนะฮะลงมาเก็บขึ้นไปแล้วก็ลงใหม่ก็คือ sideway นะครับ sideway ด็อกด็อกแดกแดกอยู่ประมาณนี้สำหรับวันนี้เรามาสำรวจฟาร์มบอทหุ้นไทยนะครับในวันที่ตลาด sideway นะเดี๋ยวเรามาดูว่าบอท CapGainer ที่ run อยู่ในช่วงนี้นะที่เสร็จเนี่ยมันแกว่งๆอยู่ในช่วง พันสามร้อย เนี่ยดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะว่าอ่าไอช่วงแกว่งๆอย่างเงี้ยที่ว่า sideway เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วมาดู case study ด้วยว่าเเวลาบอทเนี่ยนะครับมัน over grid ไปมันเป็นยังไงมันให้ผลลัพธ์ยังไงนะครับไปดูกัน ก็จากคราวที่แล้วนะฮะใครที่ติดตาม CapGainer มาโดยตลอดนะครับก็จะทราบว่า CapGainer ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เทรดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็น robot ด้วยนะครับ robot เทรดหุ้นเนี่ยในเบื้องต้นเราจะมีบอท grid นะครับ GridBot เอาไว้เทรดหุ้นต่างๆในตลาดนะครับก็สามารถเลือกที่จะ run ตัวไหนก็ได้นะครับที่เราชอบนะคุณก็ลอง run ดูแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดให้ในคลิปที่เป็นคลิปการสอนยาวๆครับโอ้โหละเอียดมากเลยนะแล้วก็มีทั้งทฤษฎีของบอททฤษฎีของ grid ด้วยนะครับไปลองติดตามกันดูทีนี้ สำหรับคนที่ติดตามมานะฮะอ่ะตกลงเป็นยังไงบ้างนะครับไอ้ robot เนี่ยนะฮะที่เรา run กันมาก็ลองไปดูผลลัพธ์นะครับในการเทรดตั้งแต่แบบ มีการเริ่มทดสอบกันมานะครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ CapGainer เองก็ มีการทดสอบ ไปเรื่อยๆนะฮะหุ้นบางตัวก็ไม่ได้เป็นการชี้ชวนนะฮะให้ให้ลงทุนในหุ้นตัวไหนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสขึ้นและลงเนี่ยมันขึ้นอยู่คุณพิจารณาด้วยจะอย่างที่เคยบอกว่า คุณควรที่จะพิจารณาลงทุนนะครับหรือ run bot ในหุ้นตัวที่มันมี liquidity หรือว่ามีมีอนาคตนะครับอย่างอันเนี้ย ถ้าถ้าไอช่วงที่เรา run อยู่มันอาจจะเป็นบวกนะครับแต่ตอนนี้มันร่วงลงมาแล้วเห็นไหม อ่าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อ่าโอเคนี่มันผ่านมานานแล้วนะครับ บางตัวก็ ไม่กำไรนะครับนะมันร่วงแล้วก็จริงๆอ่ะอ่าหุ้นตัวนี้เนี่ยปิดการทำงานไปตอนที่มันขาดทุนอยู่นะครับระบบก็เลยบันทึกไว้ว่าขาดทุนนะครับทีนี้เนี่ยพอหลังๆเนี่ยมันก็ลงมา มาเล่นอยู่ในกริดอยู่ระยะหนึ่งจริงๆถ้าลานต่อยสักหน่อยก็ก็คงได้นะ <laughs> ก็เริ่มมีกำไรเป็นบวกนะแต่ทีนี้เนี่ย ตัวนี้มันหยุดไปนานแล้วนะครับ โอเคทีนี้มาลองลองลองดูตัวอื่นบ้างนะครับไอ้สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะอันนึง Advance อันนึง Advice นะครับ อ่า Advance นี่ คือตัวเนี้ยเริ่มต้นที่ตอนนั้นเริ่มรันที่เอ่อสอง สองร้อยอ่าเท่าไหร่นะสองร้อยสามใช่ไหมครับ สองร้อยสามเนี่ยจะเห็นว่าอ่านี่เกินสามสิบวันแล้วนะฮะเกินสามสิบวันละตั้งแต่ตอนที่เริ่มนะครับนะมันก็จะเอ่อแกว่งแกว่งอยู่ในช่วงบนนะครับปรากฏว่า Advance ในช่วงนั้นเนี่ยนะหุ้นตัวนี้แล้วกันใช้คำว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยในในในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็มันก็ทำราคาขึ้นไปก็จะเห็นว่าในช่วงที่ นะที่มันแตะ grid นะครับก็จะมีการซื้อขาย นะฮะ ซื้อแล้วก็ขายแบบเนี้ยแล้วก็ขายจะเห็นว่าในช่วงที่ราคาสองร้อยสิบสามเนี่ยมันจะมีการแบบ หลุด grid ออกไปแล้วก็คืออันนี้เป็นเป็น natural แต่ถามว่าถ้าหากว่าเอ่อราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาแตะ grid อีกครั้งหนึ่งหรือลงมาใต้ grid เนี่ยระบบก็จะทำงานต่อไปครับลงมาขุดไปเรื่อยๆได้แต่พอดีตอนนี้มันเลยไปละเลยไปไกลแล้วก็ดูท่าทางมันจะไม่ลงมาเอ่อข้างล่างแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยทางเราก็เลยตัดสินใจปิดนะฮะ take profit ไปนะซึ่งก็ยังได้มาไม่เยอะนะครับนี่ก็เป็น case study ที่ยังได้มาไม่เยอะนะครับต่อไปไปดูอะไรต่อครับ นี่อันนี้ advice นะฮะ หุ้นตัวนี้แล้วกันอันเนี้ยยังไม่ได้หยุด ทันทีเดียวเป็นการหยุดชั่วคราวเพราะว่าเนื่องจากหุ้นเนี่ยมันมีการทะลุ grid ขึ้นไปนะครับทางเราก็เลยทำการ pause ไว้ก่อนนะครับการ pause คือ cancel open order ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หยุดการทำงานของของ GridBot คือยังยังไม่ process อะไรต่อทีนี้พอมันลงพอมันกลับลงมาใน grid มันก็เลยไม่ทำงานเห็นไหมฮะมันไม่มีการซื้อขายมันถูก pause อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่เรา pause grid ไว้ก่อนแล้วพอ grid มันลงไปถึงจุดที่เราแบบ โอเคอ่ะเออจะเริ่มทำงานต่อแล้วก็กดทำงานต่อได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็ค่อนข้างเดือดเลยนะครับตอนที่สักช่วงเอ่อจูนวันที่สิบเจ็ดนะอ่าสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะครับโอ้โหลงไปขุดลงไปค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาใหม่นะภายในแบบว่าอาจจะวันเดียวนะครับ ก็ไอการขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ sideway แบบนี้แหละครับที่เราพูดถึงกันว่าตลาดมัน sideway เนาะพอเสร็จอ่าเสร็จ ราคาของเสร็จมันมันแกว่งหุ้นที่อยู่ในในช่วงเวลานั้นมันก็จะแกว่งไปด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างของราคาที่มันหลุด grid ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมมันก็จะไม่ทำอะไรครับจริงๆจุดนี้ถ้าเราขายเราก็ได้กำไร แต่แต่เราไม่ได้คิดจะทำกำไรจากการ take profit ไม้เดียวไงครับ เราก็จะ ลูดลงนะครับอีตอนมันลงมาแล้วก็ซื้อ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 เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็มาทยอยขายแล้วก็ขาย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 ขึ้นไปแบบนี้ นะ แล้วก็มันก็ลงมาใหม่ก็ซื้อใหม่ขายอีก ขุดลงไปก็ลงไปซื้อซื้อซื้อ ซึ่งระยะเนี้ยในช่วงเนี้ยคุณอาจจะเห็นเปอร์เซ็นต์มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่าไปตกใจนะฮะอย่าไปคิดว่าเอ้ยก่อนหน้านี้กำไร สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันลดลงเหลือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการทำงานของมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอมันขึ้นมันลงอีตอนลงมันก็จะมีการแบบเออเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงบ้างนะครับแล้วภาพรวมมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับมันไม่ได้แบบ ใจเร็วด่วนได้ขนาดนั้นนะฮะอ่าคือในบอทหุ้นบอท grid เนี่ย grid ธรรมดาเนี่ยครับมันยังไม่มี leverage นะมันยังไม่มี leverage เพราะว่ามันเป็นตลาดหุ้นปกติใช่ไหมครับเป็น stock นะฉะนั้นมันก็คือเหมือน spot นะครับเวลาเรา buy spot เราขาย spot มันก็จะได้ตามเอ่อ ratio ของของเงินจริงแต่ข้อดีก็คือมันมันไม่มีความเสี่ยงมากนะครับหมายความว่าต่อให้มันแบบมันผิดทางก็คือมันลงอ่ะเราก็ยังถือหุ้นนั้นๆอยู่นะครับเราก็ยังไม่ได้แบบขาดทุนซะทีเดียวมันมันติดดอยพูดง่ายๆ เอ่อแต่ถ้าเป็น TFEX นะครับเดี๋ยวก็อนาคตเราก็จะมีบอท TFEX ด้วยปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปในในเร็วๆนี้จะออกบอทที่มันเป็นพวก martingale bot ซึ่งกำไรมันจะมันจะสูงกว่านี้นะครับ อ่าแต่ GridBot เนี่ยก็สำหรับคนที่ไม่นิยมความเสี่ยงนะครับนี่อันนี้ทะลุไปแล้ว ทะลุปื๊ดขึ้นไปโอ้ทะลุไปไกลเลยทีนี้เนี่ยพอไปไกลมากๆอ่าอันนี้เราก็ pause ไว้นะครับเรารู้สึกจะ pause ไว้แถวๆเนี้ย เออ แถวๆเนี่ยมันขึ้นสูงมากไงก็ pause ไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ รอให้มันร่วงลงมาก่อนอ่ะพอมันร่วงลงมาก็พอดียังไม่ได้ไปดูนะครับยังไม่ได้ไปสตาร์ทมันขึ้นมาใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะดีที่เราจะสตาร์ทขึ้นมาใหม่แล้วแต่พอดีตลาดปิดอยู่นะครับตอนนี้ ปึ๊บอ่าทีนี้เราลองมาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยโอ้โหสามสิบ day ใช่ไหมสามสิบ day โอเค เราดูย้อนหลังไปสามสิบ day นะครับ ก็ถือว่าเป็นบอทที่ คล้ายๆคล้ายๆตัวก่อนนะฮะก็คือว่า symbol นี้เนี่ยหรือหลักทรัพย์ตัวนี้เนี่ยนะครับนะมันก็จะมีไอตอนที่เสร็จมันร่วงหนักๆอ่ะ ตอนที่มันแบบ หนึ่งพันสองร้อย หย่อนหย่อนมันก็จะค่อนข้างลงไปเหมือนกันลงไปเยอะเหมือนกันลงไปเนี่ยถึง สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับแล้วพอ เราเปิด run bot นะฮะ ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็ขึ้นมามันก็ take profit take profit ใหญ่เลยนะครับ take profit ปึ๊บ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  เป็นชั้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ลงมาเก็บต่อนะฮะลงมาเก็บประมาณเนี่ยสามสิบเก้ากว่าๆเนี่ย สามสิบเก้าจุดเก้าหก อะไรเนี่ยนะฮะ สามสิบเก้านะครับ แล้วขึ้นไปแล้วก็ลงใหม่ก็คือ sideway นะครับ sideway ด็อกด็อกแดกแดกอยู่ประมาณนี้แล้วพอ ราคามันมันเรียกได้ว่ามันไปแล้ว มันเลย grid ไปไกลแล้วเนี่ยทะลุ grid ไปแล้ว over grid ไปแล้วนะครับ ก็ take profit ดีกว่านะฮะ take profit ปั้งนะแล้วก็เลิกออกนะครับ เพราะว่ามันคงไม่กลับมาแล้ว <laughs> เราดูด้วยตาของเราเราก็พิจารณาดูว่า เอ๊ะมันคงไม่กลับมาแล้ว เพราะว่ามันมันขึ้นตามเสร็จไปแล้วนะครับ คือตอนนี้ตลาดหุ้นไทยมันอยู่ในในภาวะที่เอ่อพันสามนะฮะ มันมีลงไปบ้างลงไปถึงแบบโอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยพันสองร้อยแปดสิบแปดเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เด้งขึ้นมาใหม่ นี่นี่มันเป็นอย่างนี้ไปหลายรอบแล้วนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็มันกระเด้งอยู่แถวๆเนี้ย ถ้ามันไม่ลงมากไปกว่านี้นะ ก็เตรียมขึ้นรถได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเลย grid ไปแล้ว ฉะนั้นเราก็เลยต้องมาสร้าง grid ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในอยู่ในระยะรอการทำงานอยู่อ่ะไปดูกัน จะเห็นว่าเราก็ไปตั้ง grid ใหม่ที่ สี่สิบหก นะครับ ที่ natural เส้น natural ที่ สี่สิบหกอ่าแบบนี้นะ ใกล้ๆ ก็จะมีการ robot ก็จะทำการซื้อที่ สี่สิบหก ไว้ก่อนนะครับนะแต่พอดีมันราคามันยังไม่ match พอ match ปุ๊บเนี่ยมันจะกางเป็นเป็น grid ขึ้นไปถึง ห้าสิบ อันนี้ตั้งไว้สูงเลย เพราะว่าดูท่าทางแล้วมันจะไปไกลนะครับ ก็เลยไปตั้ง แต่ก็ตั้งรับไว้ที่ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ตั้งรับหมายความว่าตอนแบบมันลงมาแกว่งข้างล่างก็ประมาณนี้ ไม่น่าจะไกลไปกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงไปถึง สี่สิบสอง เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ก็ต้องพิจารณานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการพิจารณาความเสี่ยงเห็นไหมมันก็เคยลงไปถึง สามสิบเจ็ด เลย ถ้ามันจะหลุดลงไปอีกก็รอนะครับ <laughs> ติดดอยนะ อันนี้ไม่มีใครบอกได้นะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็พิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเอง เอาละในเรื่องของกำไรนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าในทุกๆ ครั้งที่คุณ run เนี่ยจะมีกำไรแบบนี้เสมอไปนะครับเพียงแต่ว่าระบบก็จะทำงานตามอัตโนมัติตามสิ่งที่ได้ทำการโปรแกรมไว้ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับ robot ก็จะมีการบอกแล้วก็มีการแจ้งคุณทราบอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ตอนนี้เนี่ยมูลค่าทรัพย์สินคุณเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ จากการที่ ได้ได้ run ไปนะครับ แต่ละไม้เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ แต่ละไม้เนี่ยมีการคำนวณให้นะครับ average price อะไรต่างๆ จริงๆของพวกนี้คุณสามารถที่จะทำเองได้นะครับ ถ้าคุณรู้หลักการของ GridBot แต่ขับเขียนเองเลย เขียนเองไปเรื่อยๆ บันทึกไปเรื่อยๆ แต่ว่าใน CapGainer เนี่ยเราก็มีการคำนวณให้แล้วก็บันทึกผลให้นะครับสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบหุ้นตัวใดๆอยู่แล้วนะฮะก็สามารถที่จะ run bot ได้ เน้นย้ำนะครับว่าควรที่เป็นหุ้นที่อาจจะมีอนาคตแล้วก็อยู่กับเราไปได้นานนะฮะไม่ทำให้คุณติดดอยง่ายๆ คุณก็จะทำกำไรตอนที่มัน sideway ได้ ก็วันนี้ก็พามาสำรวจนะฟาร์มบอทหุ้นไทยนะก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่นะฮะเวลาเข้ามาก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ติดต่อแอดมินได้นะครับที่นี่ตรงนี้เป็นรูปของหูฟังเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการติดต่อทาง ไลน์ แอดแจ้งเข้ามานะครับว่าเอ๊ะติดปัญหาอะไรนะฮะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่อยากได้โปรโมชั่นนะฮะฟังคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ทักเข้ามาขอโค้ดโปรโมชั่นได้นะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดครึ่งราคาสำหรับทุกแพ็กเกจเลยนะครับแล้วก็แถมเครดิตการ run bot ด้วยนะฮะอีก หนึ่งพัน บาท อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ